สวัสดีอีกรอบค่ะ จ๊ะจ๋าพาปลูกค่ะ ดูค่ะ คนแก่สองคน พอบอกจะพามาจะพามาแป๊บเดียวพอได้ออกมาดูสิ อยู่คนละมุมถอนหญ้าค่ะ <laughs> นั่ง นั่งตากแดด ถอนหญ้ากันสองคน <laughs> ดู บอกจะพา <laughs> คือว่าสิมาแป๊บเดียว ถอนทอนมือแรงบ่ <laughs> เอาโฮมมากาง ดูค่ะ บอกจะพามาปลูกต้นไม้ บอกออกมาแป๊บเดียวออกมาไม่นาน พอมาจริงๆ ดูมานั่งถอนหญ้าสองคน
ปลูกพอแล้วเลยต้นไม้
ฮะ
เร็ว
มันมาแล้วดอก มันอยู่ห่างกันนี่ยายที่ยางปลูกบ่ หืม
ห่างอยู่ไส
เมื่อไหร่ก็ต้นสักต้องไปปลูกทั้งพุ่นอีก ว่านี่มัน มันหนาที่ไอ้นี่แล้วตรงนี้เป็นแถวโทนอย่างนะ นี่ค่ะ แม่ย่า คลิปนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเผื่อแม่อยากจะปลูกต้นสักอีก เดี๋ยวไปดูที่ปลูกอีกก่อน แกถามหาต้นไม้สักแล้วว่าจะปลูกอีก มาตากแดดตอนเย็นนี่สงสัย ได้กินยาแก้ปวด <laughs> ออกบอกว่ามาแป๊บเดียวมาแล้วก็มาถอนหญ้าดู ตอนเย็นต้องเตรียมยาแก้ปวดไว้รอแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ สิบสองสิงหาพาแม่ปลูกป่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกเลยนะคะ ที่โคกหนองนายายจ๋าพาปลูกเนี่ยค่ะ